สวัสดีจ้าพี่น้องมื้อนี้อยู่กับช่องสาวสอนผ้ารอจ้ามื้อนี้ผ้าหาแง่ไข่มดแดงเนาะมาเบิ่งว่าสิมีบ่ตะว่าแง่เข้าไปห้างนั่นมีอยู่เด้อจ้าพี่น้องแง่เบิ่งน่ะมามา สิแง่ให้เบิ่ง หาไอ้ ไข่มดแดงล่ะล่าไข่มดแดง โอ้ ไข่ดีแท้ สูงสูงเติบ เพิ่นหูลง ทั้งบ่ใหญ่ปานใดแต่ว่าไข่ดีดี เฮ็ดไป
พูดนะพูดนะปื๊ด
เพิ่นแล้ว จะออกไปบ่ได้ เอ้ย เอาขึ้นได้ เอาเอาลงเอาขึ้นได้บ่เนาะบ่นี่เนาะ
อื้อ
ถอยถอย ไป
เอามา มาลุ้นน้ำกัน
บุญดูบุญไปน้ำกัน
อึ๊บอึ๊บ
เห็นไหม ได้บ่
อื้อ
ฮะ ได้บ่สาตัก
มีแต่แนวเดียวพี่น้อง
ใครเอาหน่อยไหม
อื้ออื้ออื้อ
ป้าดสิบ่ได้เป็นถ้วยมึงติ
พูดนะอื้ออื้อ
มาที่ที่ ที่ หืม ป้าดสิเทใส่พระถาดจ้าพี่น้อง สาวตักเทให้ เทลงมือ โอ้ยโอ้ โอ้เทกับบ่เป็น โอ้
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว ท่านไหนหมดท่านไหนหมด
เออมือเทเทกับบ่เป็นอุ้ยเหี้ยหมดติ
ไว้
โอ้ห้างเดียวได้จ้านั่น
ท่านหมด
สวัสดีจ้าพี่น้องมื้อนี้อยู่กับช่องสาวสอนผ้ารอจ้ามื้อนี้ผ้ามาแย่ไข่มดแดงเนาะ เห็นแล้วห้างหนึ่งมาหลุนไปน้ำกัน อันห้างนี้บ่ได้แย่ สาวสอนผ้าลาสิจกเอา เดี๋ยวเบิ่งดูว่าเพิ่นมีบ่ อู้ มึงดูล่ะ อู้ อ่านั่งน้อยๆหมี ได้กล้วยนึง พุ่นน่ะจ้าอู้ พุ่นเถอะไปเบิ่งห้างพุ่นอีกจ้ามาเบิ่งห้างนี่จ้าพี่น้องรุ่นไปน้ำกัน ว่าเพิ่นสิมีใครบ่เด้อเนี่ยเอาเด้อ อื้อ อื้อ น้อยหมี ป้าดสิเด้อ ห้างน้อยห้างน้อยห้างเดียวเมีย ใครก็หลายแท้ อือฮึ อุ้ยจกเอาตำๆห้างเบิ่งดู อู้อันนี้ก็มีนี่คือกันนี่ หอดย่ามผลไข่เหรอนะ นี่หน่อยหนึ่ง เบิ่งห้างนี้หลุ่นไปห้างนี้น้ำกัน สวนไข่เพิ่นกำลังงามเนาะ ไข่กำลังงาม เอาเมียออก เอาออกง่ายๆนะอยากหากินตาม วิธีบ้านเฮาเลยจ้าพี่น้องแง้มนี่แง้มไข่มดแดงเนาะแต่ว่าเดี๋ยวนี้เพิ่นกันไข่ใหญ่ เกือบหมดแล้วดิ ว่าว่าแต่เกือบหมดแล้วห้าลังห้างกะไข่ใหญ่เต็มหมดแล้ว งาม อื้อสะอ่อนจ้าพี่น้อง อุ้ยสวงสามห้างหยุมเอาอันนี้เอาโจกเอา เฮ้ย เออ สูงเติบเลยใคร โอ้คนน่ะคูจากจากลง เหนียวแท้ กกอยู่ข้าง คุณห้างหนึ่ง เดี๋ยวมึงห้างหนึ่งกัน โอ้นี่คือใคร สองห้างห้างเป็นไง ที่หากินไหม หมานบ้างมึง สองห้าง อืม สองห้างหน่อยๆพอได้อยู่ เออเออ เป็นนักหนัก
อึ๊บโอ้
นี่ป่ะ
เดี๋ยวท่านได้เห็นอยู่
มันไม่ใคร เดี๋ยวก้อยหนึ่งพอดี เดือดทั้งหน่อย มึงลุกมาลุ่นลุ่นลุ่นกัน โอ้โอ้นั่งเลยนั่งเลย เด็กมั้ย
อู้ ห้างหน่อยๆ
ไหน มี ใครดีแท้ อืม ห้างน้อยๆไหม เฮ้ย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 รูปห้างหันจ้าพี่น้อง เบ้ย เอาเท่ออกเบิ่งดูบ่นี่สรุปยอดเฮามื้อนี่มานบ่ เต็มพระถาดคือเก่าบ่ โอ้ <laughs> เต็มพระถาดหมอกกวากจ้าพี่น้องเอ้ยสรุปยอดมื้อนี้มานแห้งแง่ไข่มดแดงก็ได้จ้าคลิปนี้ผู้ใดเข้ามาเบิ่งแล้วก็อย่าลืมเป็นกำลังใจให้ช่องสาวสอนพารอเด้อจ้าพี่น้องอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ด้วยจ้าคลิปหน้าสิได้มีคลิปใหม่ๆให้เบิ่งเนาะแต่ว่าคลิปนี้ก็ขอบคุณหลายๆจ้า อุ้ยสะอ่อนคักเศร้าขึ้นมาเบิ่งดู มีแต่ไข่ใหญ่ๆตรงๆพุ่นน่ะ จ้าขอบคุณหลายๆจ้า อืม